สวัสดีวันตัดทีม Happy Sunday ครับ ต้อนรับฮาวาสมาชิกอีกหนึ่งท่านนะครับ เป็นคันที่ ยี่สิบสาม นะครับ กับ Infinity Primus ครับ แบรนด์ดังจาก ยู เอส เอ ครับ by Harman ครับ ก็คือค่ายเดียวกับ Harman Kardon นั่นเองนะฮะ เพราะเบสจาก Aczon ครับ เสียงจะใสหวานขนาดไหนครับ สักครู่เดียวครับ
Your eyes in stars above. It's just the thought of you, the very thought of you,
Infinity Primus ครับ
my love. The mere idea of you.
โอเคครับ โอเคแล้วลูกค้าท่านใดครับที่สนใจงานติดตั้งคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ฮะ ติดต่อเรามาได้ครับที่หมายเลขด้านล่างนี้ครับ วันนี้ผม Tony Dr.Sound ยาลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ